ศึกใหม่กำลังจะเกือบขึ้น เริ่มขึ้นได้แล้ว ดูสิ มันไม่กลัวกันเว้ย อ้าว จบเลย ไอ้เราก็อุตส่าห์ลุ้น นึกว่าจะได้เห็นศึกดีๆ ช็อตเด็ดๆ อดเลย ไม่แน่จริงนี่ว่า ไอ้กิ๊บกิ๊บ ไปก้อยเจ๋ง ไปดูฝูงแกเลย ไอ้ฝั่งนี้ล่ะ ทำอะไรกัน กรุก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 โชว์ สวยจริงๆ มันหล่อเว้ย ไม่อยากปล่อยเพราะมันหล่อนี่แหละ สี่ตัวนี้หล่อค่ะหล่อ มันก็มีแค่นี้แล้วนะ มันก็หล่อแค่นี้แหละเนาะ กรุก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 โชว์ความหล่อหน่อยสิ ว่าไงไอ้หล่อ วัยรุ่นทำไร ฮะ วัยรุ่นทำไร อ่ะเดินสวยๆ โชว์ความหล่ออืมทำอะไรอ่ะหืมเอ้ย ไอ้หนุ่มมาทางนี้ ไม่หล่อนะคะ เชอรี่อย่าหาเรื่องเขานะ อย่าหาเรื่องไอ้หนุ่มนะ ดูไม่ได้เลยวันนี้ ฝนตกค่ะ สภาพเปียกปอน ไง แกทำอะไร อ่า กลับสู่ความสงบอีกครั้ง เมื่อไอ้พวกแก๊งห่านไปแล้ว มันก็มีไอ้นี่แหละ ไม่ใช่อาหารแก นี่ของไก่รุ่น